อิ่มไหม อาหารเช้า
Let's go get lost
แล้ว ยาวๆเลย เจอกันอีกทีอาหารเย็น
สถานีต่อไปไปไหน
ไป
so we can be found.
ออนเซ็นปกคำราม ต้องไปดูนะว่า
ออนเซ็นโปกคำราม
ไปดูก่อนว่าเขาจะให้ลงหรือเปล่า
Let's take our time and leave it behind. You know that you've been waiting for it.
มาเอาผ้าถุง
We're on our way.
อุ่นเลย
We're on our way. Gonna write our names with an aeroplane. We're on our way.
ครับตอนนี้ก็ ถึงอุทยานขุนพะวอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เร็วมากถึงตอนเที่ยง
Make our home
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง
wherever we sleep.
เราก็ต้องกางเต็นท์กันก่อนครับ
Let's take our time.
เลือก สถานที่ได้แล้วใต้ต้นไม้
You got what you need.
ไป
I know that you've been waiting for it.
กางเต็นท์ แป๊บ
We're on our way. We're on our way. Gonna write our names with an aeroplane.
แน่ มีทีเด็ดด้วยเหรอแป้ง
We're on our way.
กลิ่นนี่มันชวนแบบเต็นท์อื่นมาก
Let's go get lost so we can be found.
นี่ครับ ที่ขุนพะวอมี รถบ้านให้เช่าด้วยนะ มีอยู่4คัน ใครมาเที่ยวที่นี่ก็ลองจองกันมาดูนะครับ ก็มีเนี่ยอันนี้ดูคันใหญ่สุด อันนี้ดูคันใหญ่สุด ก็ราคาน่าอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 นะครับ นี่คันใหญ่สุด เรียงลงมาคันกลางคันเล็กอะไรประมาณนี้ แล้วก็เราไปไหนกันต่อวันนี้
เดี๋ยวไปอุทยานแม่เมย
จาก นอนจากเมื่อคืนเนาะหนาวไหม
ก็อากาศเย็นๆค่ะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เราจะไปต่อกันที่อุทยานแม่เมย
ไป ก็เป็นม่อนครูบาใส
ใช่
โอเค ไปครับลุย โอ้
Let's go get lost.
ระหว่างนี้ก็นั่งรอ แดดร่มครับ มานั่งอยู่ท้ายรถ
Let's go get lost. So we can be found. Let's go get lost.
ของที่เราจะมาให้เด็กๆกัน Happy Birthday น้องแป้งนะครับ มีอะไรบ้างแป้ง ขนมหนังสือดินสอสี
When you choose to take the road, brother, please let the wind into your soul and start to breathe.
เป็นไงบ้างครับเจ้าของวันเกิด ได้ทำบุญให้กับน้องๆ
อิ่มอกอิ่มใจค่ะ ขนมไม่พอค่ะ
คราวหน้าคราวหน้า
เดี๋ยวคราวหน้ามา
แจกหมดเลยค่ะแต่แรกจะว่าจะแจกเด็กน้อย
When you choose to take the road, sister, sing.
ไปครับเดินทางต่อ สถานีต่อไปก็น่าจะเป็น
Imagine all the worlds becoming real.
ม่อนคุย ไปครับ ม่อนคุยเนี่ยก็อยู่ในตัวท่าสองยางเหมือนกันนะ
It's not
ละแวกเดียวกันครับน่าจะไม่ไกลชั่วโมง2 ชั่วโมงถึง ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ม่อนคุยแล้วนะครับผม ทางแม่ง7 กิโลเป็นไงบ้าง ทางแม่งแบบสุดๆอ่ะ3 โลแรกนี่ยังไม่เท่าไหร่4 โลหลังนี่แบบ โหยับ หินทั้งนั้นเลยครับผม เดี๋ยวไปดูรูปตอนขับมาแล้วกันว่าถนนมันเป็นยังไง
The movement in your eyes. See the changes passing by. Changes passing by. The movement in your eyes.
ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงนิดหน่อย กำลังทยอยเก็บของเก็บเต็นท์กัน ครับเดี๋ยวลงไปตัวเมืองเชียงใหม่ คืนนี้เราจะไปนอนที่เชียงใหม่กันนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวไปหา น้ำตกสวยๆวิวสวยๆถ่ายกัน ดูวิวข้างหน้า ตรงนู้นเป็น ถนนแล้ว ก็ จะมีทะเลหมอกอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็น เมืองแม่แจ่ม กลางคืนนี่ก็สวยดีไฟในเมือง ครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ สวนป้านกเอี้ยงนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันตัวเมืองเชียงใหม่แล้ว นี่ สวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงนะครับ นี่ ที่เราเปิดให้ดู ก็จะมีสวนให้ถ่ายรูปนะครับ มีอาหารของกินครบเลยขนม ไป ก็เดี๋ยวเรา พาไปดูกันข้างในนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับผม ไป
Breathe, your moment soon will come. All the stars around you, just to show you that you're one. Singing, oh, sounds inviting you to stay. All the stars around.
อร่อยนะ ติดฟันหน่อยนึง หวานฉ่ำ
I don't sleep much anymore. We don't talk like we did before.
รถจอด เออ เนี่ยรถจอดไม่ได้
On the porch late at night, as the moon sheds its light, and I'm feeling so tired. Yeah. We don't feel like we used to feel. Had a dream, but that dream's never real.
ครับก็ตอน นี้ถึงแล้วนะครับผม อุทยานห้วยน้ำดัง ตรงจุดกางเต็นท์ที่เรากางเนี่ย
Took our time, compromised,
เรียกว่าหน่วยจัดการต้นน้ำ
all the edge of passing time, and now
แม่สลาหลวงนะครับ ก็คือ ว่าเลยห้วยน้ำดังเข้ามาอีก ประมาณ 3-4 กิโล
what do we have?
เป็นจุดลับ
And it
จุด checkpoint ที่ใหม่
feels like just a moment ago we were both sitting here
ครับณเวลานี้ก็หนาวสุดๆ ครับ
planning out our lives.
น่าจะอยู่กี่องศาแป้งตอนนี้
'Cause we're all growing old
ได้นะ
too soon. We're all growing old
นี่ครับ 16 องศา
too soon. We're all growing old
โอ้ย โคตรหนาว
too soon.
นี่เพิ่งจะเป็นเวลากี่โมงเอง
We're all growing old far too soon.
จะ5 โมงแล้วเนาะ 5 โมงครึ่งแล้วจะ6 โมงแล้ว บรรยากาศครับ
Too soon.
ก็นี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกข้างหน้าเลย
I've already done so many things. Said our vows, exchanged those rings. Saw the world and settled in. Got good jobs, raised our kids. But is it too late to start again? And it feels just like a moment ago.
แล้วเวลานี้เราก็
We were both sitting here
ย่างไก่ครับเข้าป่า
planning out our lives. 'Cause we're all growing old too soon. We're all growing old too soon. We're all growing old too soon. We're all growing old far too soon. Too soon.
ถึงแล้วครับผม ช่องเย็น
And I
อุทยานแม่วงนะครับ
don't know if I have
วันนี้ วันที่ 2 คนก็เยอะเหมือนกันนะครับลานกางเต็นท์ข้างบน
anything left to give, anything left to give.
ดูรถ
And I
เยอะมาก อันนี้ข้างบน
don't know if I have
ไปเราไปกางเต็นท์ ต่อ
anything left to give. 'Cause we're all growing old too soon. We're all growing old too soon. We're all growing old too soon. We're all growing old far too soon. Too soon.
ครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมา ภูสวรรค์เรียบร้อยแล้ว ดูวิวข้างหลังครับ เหมือนเป็นวิว 360 องศาเลย ด้านหน้าด้านหลัง อากาศเย็นมาก ตอนนี้น่าจะ10กว่าต้นๆเนาะ น่าจะอยู่ประมาณ10กว่าองศา ต้นๆด้วย หนาว สวยครับ ช่องเย็น